นะครับก็ต้อง รอชมดูนะครับ น้องๆหนูๆอย่าเพิ่งไปนะครับรอชมก่อนนะครับผม บอกได้เลยว่าความมัน ห้าระเบิดเถิดเทิงนะครับผม
นะครับตอนนี้ก็ คู่ต่อไปจะเป็นการพบกันระหว่าง SPRC หวานเจี๊ยบนะครับในฝ่ายสีน้ำเงินครับและ
ครับผม มินิฟรีสไตล์นะครับในฝ่ายสีแดงนะครับผม
ถ้าหากชนะก็
ถ้า เข้าสู่รอบชิงเลยนะครับผมเนี่ย
รอบรองครับรอบรอง
อ๋อลองนะครับอ๋อลองขออภัยครับ
รอบนี้เป็นรอบ ชิงที่สองนะครับใคร
อ๋อครับ
ครับผม
เข้าการันตีที่2แน่นอนนะครับ ใครเข้าไปรอบนี้ได้ที่2แน่
หวานเจี๊ยบกับมินิฟรีสไตล์นะครับ
ๆครับ ใครแพ้ก็ที่3แน่ๆครับ
ใช่ฮะ ครับผม เราจะแข่งสายบนก่อนนะฮะแล้วก็มาสายล่างนะครับสลับกันนะครับตอนนี้
ครับผม ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเสียใจครับอย่างน้อยก็มี รางวัลติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆพอได้เติมน้ำมันกลับบ้านนะครับผม
เช่น
เช่นอะไรครับ
แต่ละทีมนะครับกว่าจะมาถึงรอบนี้ไม่ธรรมดานะครับ ความมันที่ท่านผู้ชมรอนะครับก็จะเห็นกันในรอบลึกๆนี่แหละนะเพราะงั้นหุ่นแต่ละตัวนะครับที่ผ่าน แต่ละรอบมาได้นะครับความแข็งแรงนะครับ
ตอนนี้หวานเจี๊ยบนำหุ่นไปประจำที่จุดสตาร์ทแล้วนะครับ
เรื่องของความพร้อมของหุ่นนะครับเรื่องของความแข็งแรงนะครับเรื่องของความคงทนของอุปกรณ์นะ
มินิฟรีสไตล์ตอนนี้กำลังจัมแบตนะครับผม
ยังมีเวลาอยู่ฮะ
ครับรู้สึกว่าทางหวานเจี๊ยบพร้อมมากนะครับ
โอ้แหลมคมมากเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผม
น่าจะใช้ เหล็กแหลมๆแทงหรือเปล่าครับ2อันนะครับมี2อันเมื่อวานนี้เห็นหักวันนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
น่าจะทำไว้หลายชิ้นนะครับ
รอดูว่ามินิฟรีสไตล์นั้นจะคีบได้ไหมนะฮะในลักษณะของหุ่นหวานเจี๊ยบนั้นก็น่าจะคีบยากอยู่นะฮะ
ครับเสร็จจากคู่นี้ Gen X กับ Dino A นะครับ เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับต้องให้เวลาหน่อยนะครับทั้ง Gen X ก็ยับเยินเหมือนกันนะครับเห็นว่ามีไฟไหม้เกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็ต้องอาจจะให้เวลาทั้ง2ทีมด้วยนะครับ
จ้ะเพราะว่าไดโนเอก็เพิ่งแข่งไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับก็รู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ
ครับผมครับ
อาจจะมีเวลาซ่อมอยู่สักหน่อยครับ รอได้สักเล็กน้อยนะ
ถ้าทั้งสอง ทีมพร้อมนะฮะขอเวลา1 นาทีนะครับในการทดสอบอุปกรณ์สนามนะฮะ ครับเชิญทดสอบอุปกรณ์สนามได้เลยนะครับ ถ้าทีมไหนพร้อมให้สัญญาณได้เลยครับไม่จำเป็นต้องหมดเวลา1
ครับ
นาทีนะครับ
ครับใครพร้อมเรายกมือได้เลยนะครับ
ทาง
ฝั่งมือนี้โอเคพร้อมแล้วนะครับ
มินิฟรีสไตล์พร้อมนะครับทางฝั่ง
พร้อมทั้งสองทีมนะครับ
หวานเจี๊ยบนะครับ ก็พร้อมเช่นกันนะครับ หวานเจี๊ยบจะอยู่ทางฝั่งสีน้ำเงินนะฮะมาใน
ครับ
กาดสีเหลืองนะครับ ส่วนมินิฟรีสไตล์นะครับจะเป็น ประเภทคีบนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ทั้งสองทีมเรามาร่วมนับถอยหลังร่วมกันนะครับ 5 4 3 2 1เริ่มได้
เริ่มได้โอ้โหมินิฟรีสไตล์พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวนะครับตอนนี้จะคีบไหมคีบไหมจะคีบได้ไหม
โอ้โห หวานเจี๊ยบเหมือนอาวุธ
ทาง
ผมว่า
หวานเจี๊ยบ
มีปัญหา
คีบยากฮะตอนนี้ฮะ
ก็ไม่ยอมให้คีบนะครับจะคีบไหม
ผมว่าคีบยากฮะ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไม่ มินิฟรีสไตล์ตอนนี้ยังไม่กล้าคีบนะครับเพราะว่าทางหวานเจี๊ยบ
คีบไปก็โดนตีฮะ
เปิดอาวุธอยู่นะครับยังไม่
หวานเจี๊ยบ
ใช่ฮะ
กล้าคีบ
เสียงเบาๆเสียงอาวุธนะครับ
ดันอยู่ดันอยู่ดันอยู่หรือว่าจะรอให้แบตหมดนะครับค่อยจะคีบนะครับอันนี้ต้องรอดูนะครับได้ไหมคีบไหมคีบไหม คีบไหมคีบแล้วนะครับ
คีบได้แล้วนะฮะ
คีบแล้วนะครับ
หรือจะโดน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่โดนนะพี่แบงค์
ไม่เอ้ยโดน
โอ้ โหโดนนะฮะตอนนี้
ตอนนี้คีบแล้วนะครับ
อา วุธหวานเจี๊ยบเหมือนจะหยุดนิ่งไปนะฮะ
คีบแล้วคีบแล้ว ตอนนี้หวานเจี๊ยบไม่สามารถเปิดอาวุธได้นะครับ
ใช่ฮะ
เนื่องจากเกิดการต้านของอาวุธของทางมินิฟรีสไตล์นะครับผมจะเลื่อยหรือค้อนครับหรือยังไง
ค้อนหรือใบเลื่อยฮะตอนนี้
ค้อนหรือใบเลื่อยอันนี้
น่าจะใบเลื่อยแหละฮะตอนนี้เอา
ผมคิดว่าน่าจะใบเลื่อยนะครับผม
ไม่ทราบว่าอะไร
ท้ายลงด้วย
ใบเลื่อยใบเลื่อย
ห้อยต่องแต่งลงมานะ
ก็ใบเลื่อยนะฮะ
เสียง เข้าไปที่เลื่อยนะครับ
โดนไปเรื่อยครับ
หลุดใบเลื่อยออกมาแล้วนะครับตอนนี้เฉือนไปที่ล้อนะครับล้อนี่
ไม่โดนนะโดนมุมไปเรื่อยอยู่นะครับ
ไม่โดนใช่ไหมครับ
นิดนึงครับนิดนึงโดนไปแล้วนิดนึงฮะ
โอ้ โดนไปนิดนึงนะครับใบเลื่อยครับผม
เล็งที่ล้ออยู่ครับเล็งที่ล้ออยู่ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ
ใบเลื่อย ครับผม
ออกมาแล้วครับ โดนล้อไหมครับโดนล้อไหมโดนแล้วครับโดนแล้วนะ ใบเลื่อยฝั่งนี้รู้สึกจะสั้นผิดปกตินะครับเพราะว่าน่าจะกระเด็นเข้าไปหรือเปล่า
น่าจะย้ายฝั่งไหมครับเนี่ย
เมื่อกี้
ย้ายแล้วย้ายไปฝั่งนี้แล้วโอ้โห
ไปฝั่งนู้นดีกว่าครับฝั่งนั้นน่าจะยาวกว่า
ใช่ครับฝั่งนี้น่าจะยาวกว่าใส่ไหมใส่แล้วยังใส่ยัง
เล็งๆอยู่ครับเล็งๆอยู่
ใส่ไปแล้ว อ๋อยังนะครับตอนนี้นะครับผม
รอครับรอจังหวะรอจังหวะครับ
รอจังหวะเลื่อยนะครับ
ยังหน่วงมันมีการหน่วงเวลาครับ
ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว หมายถึงใบเลื่อยนะครับ <laughs> โอ้โหล้อนี่น่าจะฉีกไปเลยนะครับ
ยังไม่โดนครับ
ตอนนี้เปลี่ยนสลับมาที่ค้อน ค้อนทุบไหม โอ้ยไม่ทุบนะครับผม
ไม่ออกครับโดนไอ้แง่ง
ก็ ทางมินิฟรีสไตล์ก็ไม่ยอมปล่อยเหมือนกันนะครับเหมือนเต่าเลยนะครับตอนนี้กัดไม่ยอมปล่อยต้องรอให้อะไรนะ
ยกโชว์มาแล้ว
ใส่ไปเลยอีกแล้ว
เหลือเวลาอีก 40 วินาทีฮะ
โอ้
ไม่แน่รู้ว่าทางหวานเจี๊ยบจะแก้เกมได้หรือเปล่านะ ยังโดนมินิฟรีสไตล์หยิบอยู่นะครับไม่ยอมปล่อย
ไม่ปล่อยเหมือนกันครับน่าจะมีในยกที่สองนะครับ
มินิก็ไม่ยอมปล่อยนะครับ ต้องแก้เกมนะครับ
คู่นี้นะครับผม
ตอนนี้รู้สึกทางมินิฟรีสไตล์ได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับ
20 วิสุดท้ายฮะ
ทางมินิฟรีสไตล์ก็พยายามคีบ้ใส่ใบเลื่อยนะครับผม
โอ ย ระวังด้วยนะฮะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาการแข่งขันในยก
5
ครับหยุดรีโมทครับหยุดรีโมทนะครับทั้งสองทีมปิด
แรกฮะ ปิดอาวุธหน่อยนะฮะ
รีโมทนะครับผม
รีโมทครับปิดอาวุธนะครับ
ปิดอาวุธก่อนฮะหยุดการเคลื่อนที่ของหุ่นฮะ
ทำการแยกหุ่นนะครับไปที่จุด
ครับผม
ของท่านนะครับจึงทำการ
เชิญฮะเชิญฮะ เชิญเลยครับผม
ครับฟังเสียง โอเคครับเข้าสนามได้ครับหยิบหุ่นทั้งสองทีมนะครับไปที่จุดเลยนะครับ อ๋อยังน่าจะติดกันหรือเปล่าครับติดหรือเปล่าครับ ไอ้แหลมแหลมติดหรือเปล่าครับ
ไม่ติดนะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้พักยก อีก3 นาทีนะครับในการ maintenance หุ่นนะครับผม
ครับผม
ทางมินิฟรีสไตล์นี้มาคนเดียวทุกปีนะครับไม่จำเป็นต้องซ่อมเขาบอก ไม่จำเป็นต้องมีทีมงานครับ บังคับเองซ่อมเองแข่งเอง
เหมือนว่าจะปกติอยู่ไหมฮะทางมินิฟรีสไตล์ฮะ
ปกตินะครับผมทางมินิฟรีสไตล์ถือว่าออกแบบหุ่นมาได้ดีมากเลยนะครับผมไม่ต้องมีการซ่อมนะครับผม
ยังคีบได้นะฮะ ส่วนทางด้านหวานเจี๊ยบ
เดินแอบไปดูคู่ต่อสู้ครับไปหามุมอยู่ฮะ
ก็ไม่เป็นอะไรมากฮะ
เดินไปหามุมอยู่
เห็นว่าไม่มีอาวุธเหมือนเพื่อนๆก็อย่าประมาทนะครับทาง ทีมต่างๆนะครับผม
ตอนนี้เหมือนทั้งสองทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะ
รู้สึกทางหวานเจี๊ยบก็น่าจะไหวอยู่นะครับ
เวลาก็ ครับผม
ทั้งสองทีมพร้อมแล้วใช่ไหมครับจะได้ set up เวลา3 นาทีนะครับ หวานเจี๊ยบพร้อมไหมครับยกมือหน่อยครับ
โอเคทางฝั่งมินิพร้อมนะครับ
หวาน
ทางฝั่ง
ครับ
หวานเจี๊ยบยังคงปรึกษาวางแผนกันอยู่นะครับว่าจะเอายังไงดีถ้าพร้อมให้สัญญาณได้เลยนะครับ ถ้าไม่พร้อม ผู้เข้าแข่งขันสามารถแก้ไขพร้อมแล้วเช่นกันนะครับ
พร้อมแล้วนะครับผม
เรามาต่อกันในยกที่2นะครับของหวานเจี๊ยบนะครับสีน้ำเงินและ มินิสีแดงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะนับถอยหลังร่วมกันนะครับ5 4 3 2 1เริ่มได้
เริ่มได้นะครับผมทางมินิฟรีสไตล์ออกมาแล้วนะครับพยายามหามุมช้อนอยู่นะครับจะช้อนได้ไหมช้อนได้ไหมช้อนหรืองัดได้ไหมช้อนไหมยังไม่ช้อนนะครับโอ้ยยังไม่
มินิก็พยายามต้อนเข้ามุมอยู่นะฮะเพื่อจะทำการคีบนะฮะ
จะคีบเลยไหมตอนนี้ยังไม่คีบยังไม่คีบนะครับ โอ้ระวังนะครับระวังนะครับทางนี้
มินินี่คล่องแคล่วมากนะครับ บังคับนี้คล่องแคล่วมากเลยครับมินิฟรีสไตล์เนี่ย
เหมือนไปแหลมๆมันงัดขึ้นอะไรไม่รู้นะครับทางหวานเจี๊ยบนะครับโอ้คีบไหมคีบไหม
เอาละครับดันเข้าแล้วครับงับได้แล้ว
คีบไหมจะคีบไหม คีบไหม
โอ้
ฟังเสียงดูนะครับ
เจียตรงไหนนะครับเนี่ย
ลงไหม
ความเสียหาย
ไม่ลง
หวานเจี๊ยบ
ดอกนี้
ลงไหม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มินิคีไม่ได้เลยฮะตอนนี้
หวานเจี๊ยบเจียตรงไหน
โอ้โห
โอ้โห
ยังคีบไม่ได้นะครับ
ใครมาเลื่อยไม้แถวนี้
น้องๆครับถอยหลังออกนะฮะไม่กลัวบ้างเหรอฮะถอยหลังออกหน่อยฮะ
เจียตรงไหนนะครับ โอ้โห ตอนนี้ไม่ยอมถอยเลยนะครับ
ระวังนะครับระวังนะครับระวังนะครับ
โอ้ยดุดันมากเลยฮะตอนนี้เหมือนทางมินิฟรีสไตล์จะคีบไม่ได้นะฮะพี่แบงค์
ดันอย่างเดียวเลยครับทางมินิฟรีสไตล์โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้สะเก็ดไฟเหมือน
หวานเจี๊ยบนี่แรงมากเลยตอน
มีบอก
ตอน
ตี
นี้
นี้เหมือนเจียเหล็กเลยนะครับตอนนี้สะเก็ดไฟออกมาเยอะมากเลยนะครับตอนนี้
มาเลยครับ ตรงจุดนี้ของมินิฟรีสไตล์นี่แข็งมากนะ ตีไม่ลงเลยฮะ
ไหวไหมฮะไหวไหมฮะตอนนี้
มินิฟรีสไตล์ก็ไม่ยอม ปล่อยเหมือนกันนะครับก็พยายามดันเข้ามุมอยู่นะครับตอนนี้
นะฮะ ตอนนี้เหมือนว่าจะติดขัดนะฮะตอนนี้
ไม่มีศึกนะครับ ปั่นขนาดนี้ยังไม่ศึกเลยครับ
หรือว่า จะรอให้ทางหวานเจี๊ยบนะครับ
กำลังรอจังหวะจะงับลงนะครับเหมือนจะมีปัญหากับระบบ งับหรือเปล่านะ
มินิจะรอให้หวานเจี๊ยบหมดแบตหรือเปล่าครับตอนนี้
ดังกันไปดังกันมานะครับ
เพราะว่า หวานเจี๊ยบก็ไม่ยอม
เหมือนว่าจะมีปัญหานะฮะหรือว่าเป็นเทคนิคนะครับผม อาจจะรอให้ทางมินินะฮะถอยหลังนะฮะแต่มินิไม่ยอมถอยนะฮะ
เหมือนทั้งสองทีม ติดนะครับติดอยู่เอาดันนะครับดันได้แล้ว
ดันเข้าอย่าง ดันเข้าอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ยังไม่ยอมหยุด
โอ้โอ้โอ้ สลัดทนแล้วฮะ
โอ้โหใบบินี่ครับ ขึ้นได้ไหมครับ
ขึ้นได้ไหม
ทางมินิฟรีสไตล์ขยับได้ไหมฮะ
มินิฟรีสไตล์มินิฟรีสไตล์
ทางฝั่งมินิขยับ
ทาง
ยังไง
มินิฟรีตายครับ
ไหมครับ
มินิฟรีสไตล์
มินิฟรีสไตล์ยังขยับอยู่ไหมฮะ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับขอนับครับขอนับครับทางหวานเจี๊ยบถอยไปก่อนนะครับ
ครับ
นับมินิฟรีตายนะครับ
นับนะครับ
ขยับ
จะทำการ
มิ นิฟรีสไตล์
ครับ 10ยอมแล้วนะฮะโอเคทางฝั่งมินิยอมแล้วใช่ไหมฮะโอเค
ครับผม
โอ้โห
ครับผม
ผม
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับ
เดือด
ยก
การแข่งขันใน
สุดๆเลยนะฮะเมื่อกี้
วาง
คู่นี้ครับ
รีโมทควบคุมก่อนนะฮะทุกทีมนะครับ
สุดยอดมากครับหวานเจี๊ยบนี่ไม่ธรรมดา
โอเคสนามปลอดภัยแล้วเจ้าที่สนามเปิดประตูให้ ทั้งสองทีมเข้าไป
ครับผม
กู้หุ่นได้เลยนะครับ
เชิญแล้วฮะเชิญเลยฮะ
ก็ดูเดือดแล้วครับคู่นี้ไม่มีใครยอมใครนะฮะ
นี่ครับ หวานเจี๊ยบก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับส่วนมินิฟรีสไตล์ก็รอไปชิงที่2นะครับเจอคู่ระหว่าง Gen X กับ Dino A นะครับ